ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ที่รักคุณเป็นอะไรไหม ขอโทษด้วยนะครับ เราไปเถอะ
เดี๋ยวครับ ปล่อยเธอไปซะ
คุณพูดเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจ
ผมบอกว่าให้ปล่อยเธอไปซะ ถ้าไม่อย่างนั้นผมจะโทรเรียกตำรวจ
ที่คุณพูดอะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ
ถ้าอย่างนั้นผมคงต้องโทรเรียกตำรวจครับ
ได้ เอาแบบนี้ใช่ไหม จำไว้ว่าอย่ามายุ่งกับฉันแล้วก็เมียของฉัน ไป
กลสี่ห้าแปดแปด กลสี่ห้าแปดแปด
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ไง ตกใจมากไหมที่เจอฉันอะ
นี่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
โกหก ฉันรู้ว่าแกจำฉันได้
ผมได้รับแจ้งมาว่าคุณกักขังหน่วงเหนี่ยวภรรยาไว้ในบ้านเหรอครับ
คุณตำรวจครับ ผมโสดนะครับผมไม่มีเมีย
คุณตำรวจครับมันโกหกครับ มันจำผมได้มันมองหน้าผมเนี่ยแล้วมันก็รู้ด้วยครับว่าผมมาทำไม
แต่นี่ผมไม่รู้จักคุณจริงๆนะครับผมจำไม่ได้เลยครับว่าผมเคยเจอคุณที่ไหน
โกหก
เดี๋ยวนะครับ ผมขอเช็คบัตรประชาชนคุณหน่อยครับ
ได้เลยครับงั้นผมขอเข้าไปหยิบสักครู่นะครับ
เชิญครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณ คุณรออยู่นี่เลยครับ นายพงธิพันธ์กันหา ลองเช็คดูครับ สถานะโสดนี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับคุณตำรวจคือผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่เมียเขาก็ได้ครับอาจจะเป็นแฟนเขาแต่คือยังไงก็ต้องมีกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ทำลายแน่นอนครับผมเห็นกับตาเลยครับ
ถ้างั้นผมขอเข้าไปตรวจเช็คในบ้านคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับเชิญตามสบายเลยครับ
โอเคครับ งั้นผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวนเวลาคุณน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับคุณตำรวจลองดูมือเขาสิครับมือเขามีรอยขีดข่วนแน่นอนครับ
เอ่อหมดข้อสงสัยหรือยังครับ
เอ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะครับเขายังโยนโทรศัพท์ผมจนแตกเลยนะครับ เนี่ย มัน เป็นอย่างนี้ไปได้ไงครับ
ผมว่าคุณต้องพักผ่อนบ้างนะครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อน
เดี๋ยวนะครับคุณตำรวจผมผมต้องการแจ้งความครับคุณต้องรับแจ้งผมครับ
นี่คุณจะเอางี้จริงดิ
เออ คุณครับ คุณลงวันที่ผิดหรือเปล่าครับ นี่มันปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ ไม่ใช่ปีสองห้าหกสอง
ก็ใช่ครับแล้วไงครับ
ก็นี่มันปีสองห้าหกเจ็ดไงครับคุณ
พวกคุณเล่นบ้าอะไรอยู่เนี่ย อ๋อนี่พวกคุณรวมหัวหลอกผมใช่ไหมแกล้งผมใช่ไหม มันจะเป็นปีสองห้าหกเจ็ดได้ไง
เฮ้ยคุณคุณครับคุณ คุณ ค่อยๆลุกครับ
ออกไป
ผมไม่ได้ทำอะไรคุณครับผมแค่เอาน้ำมาให้ คุณไม่เป็นไรแล้วนะครับ คือผมจำคุณได้แล้วอ่ะหลังจากที่ผมเห็นรูปในมือถือของคุณอ่ะ เราเคยเจอกันเมื่อปี สองห้าหกสองครับ
หมายความว่าไงครับ แล้ว นายจำอะไรได้บ้างอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ
เอ่อคือเอ่อ คือเราเคยเจอกันที่ลานจอดรถอะครับ คือ คุณเดินมากับภรรยาครับ
ขอโทษด้วยนะครับ ไปกันเถอะที่รัก
คือผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาต้องการจะหนีไปให้ไกลจากคุณน่ะ เขาเลยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
เดี๋ยว
แต่ว่าคุณก็ไม่ปล่อยเขาไป
ผมบอกแล้วใช่ไหมอย่ามายุ่งกับผม แล้วก็อย่ามายุ่งกับเมียผม
มันเลยทำให้คุณเนี่ยโมโหมากขึ้นไปอีกอะ แล้วจากนั้นคุณก็บังคับเขาขึ้นรถ แล้วเขาก็หนีออกมาได้ แล้วก็
ผมผิดเอง ผมเป็นคนผิดทุกอย่างเลย ผม ผมผิดเองทั้งหมด
ใจเย็นนะครับ
ถ้าผมปล่อยเธอไปตอนนั้น ผมควรจะปล่อยเธอไป ผมต้องปล่อยเธอไป ถ้าผมปล่อยปล่อยเธอไปตอนนั้น เธอก็คงยังมีชีวิตอยู่ ผมเป็นคนทำร้ายเธอเองอะ
ไม่นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ความรักเนี่ย มันไม่ควรจะทำร้ายกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางจิตใจอะ
ผมควรจะปล่อยเธอไป ตั้งแต่ตอนนั้น
นี่ คุณจะทำอะไรอะครับ
ผมจะโทรหาตำรวจ ผมจะรับสารภาพว่า ทั้งหมดเป็นความผิดของผมเอง คุณตำรวจครับ ผมต้องการสารภาพผิดครับ และผมพร้อมที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำ
เป็นไง ปังปะ
ปังมากเลยว่ะบิว เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไปไหนสักรูปนะ อ่ะ หนึ่งสอง สวยเลย
นี่ ถ้างั้นอ่ะ ช่วยถ่ายคลิปแล้วก็รูปฉันหน่อยดิ ฉันจะเอาไปโพสต์ เดี๋ยวตกเทรนอ่ะ
ได้ได้ได้มา เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
บิวนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
มา กลับมาแล้วเหรอคะ เป็นไงคะ ชุดฉันอะสวยปะ
คุณใส่ชุดอะไรของคุณเนี่ยบิว
เอ้า ก็ชุดตามเทรนไงคะ ใครๆเนี่ยเขาก็ใส่กัน
แต่คุณแต่งงานแล้วนะ คุณทำแบบนี้คนอื่นเขาจะมองคุณยังไง
เขาจะมองยังไงเนี่ย ก็เรื่องของเขาสิคะ ฉันไม่สน
แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงมาอยู่กับคุณสองต่อสองในบ้านของเรา
นี่ ดีมอะรุ่นน้องฉันเอง ฉันให้เขามาช่วยถ่ายรูปให้
แล้วทำไมต้องเป็นผู้ชายด้วย แถมอยู่ด้วยกันในบ้านสองต่อสองเนี่ย คนอื่นเขาจะมองคุณยังไง ที่พาผู้ชายคนอื่นเข้าบ้าน ทั้งที่คุณมีสามีอยู่แล้ว
โอ๊ย นั่นก็ไม่ดี นี่ก็ทำไม่ได้ มันจะเล็กหนาเนี่ย
ผมไม่เคยห้ามอะไรคุณเลยนะบิว ผมขอแค่อย่างเดียว ขอแค่คุณเห็นแก่ความรู้สึกผมบ้าง
จะบ่นอะไรเยอะแยะเนี่ย มันน่ารำคาญ
เออพี่บิว งั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ไว้วันหลังเจอกัน
แล้ววันนี้มีอะไรให้ผมกินบ้างเนี่ย ผมหิว
นี่ ฉันไม่มีเวลาว่างมาทำกับข้าวเย็นให้คุณกินหรอกนะ ฉันยุ่ง
ยุ่ง ยุ่งกับการแต่งตัวถ่ายคลิปเนี่ยนะ
อย่าบ่นเยอะได้ไหม มันน่ารำคาญ รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวไปทำให้กิน อ่ะกินซะ
บิล นี่คุณลืมไปแล้วเหรอว่าผมไม่กินอาหารสำเร็จรูป
โอ้ยบาสคุณอย่าเรื่องมากได้ไหม
ผมเรื่องมากหรือคุณไม่ใส่ใจกันแน่ ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าผมแพ้โซเดียม คุณยังจะให้ผมกินอีกเหรอ
นี่กินโซเดียมแค่วันเดียวเองมันไม่ตายหรอกกินไปเถอะ
อืม งั้นคุณก็ช่วยไปเปลี่ยนชุดใหม่ด้วย ที่มันน่ามองกว่านี้ บิว โอ้ย บิว ผมปวดท้องมากเลยอะ
โอ๊ยนี่ปวดท้องก็ไปกินยามาบอกฉันแล้วมันจะหายได้ไงล่ะ
ผมกินแล้วแต่มันไม่หาย ผมว่ามันต้องเป็นเพราะมาม่าที่กินไปแน่เลยอะ
นี่คุณโทษฉันว่าฉันทำให้คุณปวดท้องงั้นเหรอ
เปล่า แต่ว่าคุณช่วยพาผมขับรถไปโรงพยาบาลทีได้ไหม ผมขับรถไม่ไหวอะ
ถ้าขับไม่ไหวก็เรียกแท็กซี่สิ
บิว
นี่ฉันมาร์กหน้าอยู่ฉันไม่ว่างแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันใส่ชุดพร้อมนอนแล้วด้วยอ่ะคงพาไปไม่ได้อ่ะโทษทีนะโอ้ยนี่ฟังนะฉันเนี่ยไม่ได้รักอะไรมันนักหนาหรอกที่อยู่กับมันอ่ะก็เพราะว่ามันให้นู่นให้นี่ฉันถ้ามันไม่ตามใจฉันนะฉันไม่ทนอยู่กับมันหรอกเออตามนั้นแหละแล้วที่นัดกันวันนี้ตกลงยังไงโอเค
บาสแม่มาเยี่ยมจ้ะ
แค่นี้นะสวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่มาหาบ้านเหรอคะ
เออจ้ะบาสล่ะ
อยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวก็คงลงมา
บิวทำไมบ้านรกแบบนี้ล่ะลูก
อ่าก็บาสเขาไม่ช่วยหนูทำงานบ้านมันก็แบบนี้แหละค่ะแม่
แต่บาสเขาออกไปทำงานนอกบ้านนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็ให้บิวอยู่บ้านไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านและงานบ้านแค่เนี้ยบิวทำไม่ไหวเหรอ
แม่คะแม่เพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยแม่ยังไม่รู้อะไรหรอกค่ะเอาเป็นว่าแม่อย่าเพิ่งตัดสินหนูดีกว่านะคะ
งั้นแม่เอาอาหารไปใส่จานก่อนนะ
ขี้บ่นทั้งแม่ทั้งลูกจริง
บิวนี่คุณทำอะไรกับเสื้อผมเนี่ยทำไมมันขาดแบบเนี้ย
ฉันไม่รู้ ฉันก็เอาใส่เครื่องซักผ้าตามปกติ พอออกมามันก็ขาดแบบเนี้ย
อะไรนะบิว ผมบอกคุณแล้วไงว่าไอ้เสื้อสองตัวเนี้ยมันต้องซักมือห้ามเอาเข้าเครื่อง
โอ๊ย ก็ฉันลืม ใครมันจะไปจำได้
ถ้าคุณใส่ใจคำพูดผม แล้วคุณใส่ใจงานบ้านสักนิดนะ ผมจะหายเหนื่อยมากๆเลยบิว
บาสกับอีแค่เสื้อขาดเนี่ย คุณจะบ่นอะไรเยอะแยะเนี่ย อุ้ย ซื้อใหม่ก็จบแล้ว
เงินมันไม่ได้หามาง่ายๆนะบิวเอะอะคุณก็จะซื้อจะซื้อคุณไม่ได้เป็นคนหาคุณก็พูดได้สิ
โอ๊ย แล้วคุณจะเอายังไงเนี่ย
คุณช่วยเย็บให้ผมหน่อยได้ไหม ผมไม่มีเวลาผมต้องทำงาน
ไม่เอาอ่ะ ฉันมีนัด คุณก็ไปส่งร้านเองก็แล้วกัน
ทำอะไรอยู่ครับแม่
บาสกลับมาแล้วเหรอลูกแม่เตรียมกับข้าวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีไข่พะโล้ของโปรดของลูกด้วยนะ
แล้วแม่กินหรือยังครับ
ยัง บาสทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะไปกินก่อนเถอะลูกเดี๋ยวแม่เย็บเสื้อบาสให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปกิน
เอ้ยนี่มันเสื้อผมนี่ครับ
จ้าแม่เห็นว่ามันขาดแม่ก็เลยเอามาเย็บให้
ขอบคุณนะครับแม่
อ้าวบาส
แม่ แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกผมอะครับ
อ้าว บิวเขาไม่ได้บอกบาสเหรอว่าแม่มา ช่างเถอะช่างเถอะไปไปนั่งกินข้าวไปแม่เตรียมมาแล้ว
ครับ แล้วแม่กินอะไรมาหรือยังครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วจ้ะไม่ต้องห่วงแม่หรอก บาส
ครับแม่
กับบิวตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ค่อยดีอะครับแม่ ผมรู้สึกว่าบิวเขาไม่ชอบทำงานบ้านผมบอกยังไงก็ไม่ฟังครับ บางครั้งผมไม่อยากทะเลาะผมก็เลยต้องทำเอง แต่บางทีทำงานกลับมาเหนื่อยๆอะแม่ผมก็อยากพักอะครับ ไหนจะเรื่องที่บิวเขาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอีก ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่เครื่องจักรผลิตเงินให้บิวเขายังไงก็ไม่รู้อะครับ บางครั้งผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย
บาส แม่เลี้ยงลูกมาไม่ได้ให้เป็นทาสของใครนะ อย่ายอมโดนเอาเปรียบ ถ้ารักกันจริงอ่ะ มันต้องไม่รู้สึกพยายามฝ่ายเดียว บางทีอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ ก็ถอยออกมาตอนนี้ก็ยังไม่สายนะลูก
ทำไม แม่พูดเหมือนอยากให้ผมเลิกกับบิวเลยอะครับ
บาสมีค่าสำหรับแม่มากนะ แม่ไม่อยากให้บาสอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าของบาส บาสมีค่ากับแม่มากนะลูก แม่ไม่อยากให้ลูกอยู่กับคนที่ทำให้ลูกไร้ค่า ลูกอ่ะควรจะอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าของลูกนะลูก
ผมจะลองเอากลับไปคิดดูนะครับแม่ ขอบคุณแม่มากๆนะครับ นี่ แม่เย็บเสื้อให้ผมเหรอครับ
ใช่จ้ะ ใกล้เสร็จแล้วล่ะ
ขอบคุณนะครับแม่ ถ้าผมไม่ได้แม่เนี่ยผมต้องใส่เสื้อขาดๆไปทำงานแน่เลยครับ งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ
จ้ะ
บาสคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
บิวนี่คุณจะไปไหนเนี่ย
อืม พอดีว่าฉันมีนัดกับเพื่อนนะคะเออ ฉันขอเงินไปช้อปปิ้งหน่อยสิ พอดีเงินที่คุณให้อ่ะมันหมดแล้วอ่ะ
บิวแต่ว่าเดือนเนี้ยคุณขอเงินเกินงบไปมากแล้วนะ
อืมฉันรู้ค่ะ แต่ว่ามันจำเป็นอะ
จำเป็น ช้อปปิ้งเนี่ยนะจำเป็น
สรุปคุณจะให้หรือเปล่าคะ หรือว่าคุณอยากให้เพื่อนของฉันเนี่ยคิดว่าสามีของฉันจน ไม่มีปัญญาหาเงินมาให้เมียช้อปปิ้ง
นี่คุณแคร์คำพูดเพื่อนมากกว่าผมใช่ไหม
นะฉันขอแค่หมื่นเดียวแล้วฉันจะไม่ขออีกเลยนะคะนะนะ นะ นะ
ครั้งสุดท้ายแล้วนะบิว ห้ามมาขอผมอีก ผมไม่มีให้คุณอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณช่วยขับรถไปส่งฉันหน่อยได้ไหม
แต่ผมต้องไปทำงานนะ
ก็ไปส่งฉันก่อนไปทำงานก็ได้นี่คะ
อืม โอเคครับ
ทำไมลูกฉันถึงได้โชคร้ายขนาดนี้นะ
แม่ ทำอะไรอ่ะ
ซักผ้าให้บาสมันน่ะ เห็นผ้าเต็มตะกร้า แม่ก็เลยเก็บมาซัก
อืมดีเลย งั้นแม่รอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะแม่ หนูฝากแม่ซักเสื้อผ้าหนูด้วยสิคะ ไหนไหนแม่ก็ซักผ้าแล้วอะ
ก็ได้จ้ะ ถ้าบิวกล้าใช้แม่ แม่ซักให้ก็ได้
โอ้ยขอบคุณนะคะแม่
รู้จักแม่ผัวคนนี้น้อยไปละมั้ง
ชุดฉันทำไมมันขาดแบบนี้อ่ะเฮ้ย เฮ้ย นี่ก็ขาด โอ๊ย ชุดฉัน
เป็นอะไรไปเหรอบิว
ถามได้ แม่ก็ดูผลงานแม่สิ นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ยฮะ
เกิดอะไรขึ้นอะบิว
ก็แม่คุณอะทำเสื้อผ้าของฉันขาดหมดเลย ทุกตัวเลย
แม่ไม่รู้ ก็บิวเอาผ้ามาให้แม่ซัก แม่ก็ซักให้ แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันขาด
นี่แม่ซักผ้าภาษาอะไรของแม่เนี่ย
เดี๋ยวนะบิว นี่คุณใช้แม่ผมซักผ้าเหรอ
นี่บาสมันไม่ใช่เวลาที่คุณมาว่าฉัน คุณควรว่าแม่ของคุณ แม่คุณนะทำเสื้อผ้าแพงๆฉันพังหมดเลย แม่คุณต้องรับผิดชอบ
หยุดนะบิว แม่ผมไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น คุณนั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบ
คุณหมายความว่าไง
ที่ผ่านมา คุณใช้ผมอย่างกระทาส ผมไม่ว่าอะไร แต่คุณทำกับแม่ผมอะผมไม่ยอม
ไม่ยอม แล้วคุณจะทำไม
เราเลิกกันเถอะ
บาส
คุณไม่ให้เกียรติผม ผมยังพอทนได้ แต่คุณไม่ให้เกียรติแม่ผม คนที่ผมเทิดทูนเหนือหัว ผมรับไม่ได้ ต่อจากเนี้ย เราขาดกัน
บาสนี่คุณบอกเลิกฉันเพราะเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
เธอจะโวยวายไปทำไม ตัวเธอเองก็ไม่ได้รักลูกชายฉันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ วันนั้นน่ะ ฉันได้ยินเธอคุยโทรศัพท์ ฉันได้ยินหมดทุกอย่างแล้วบิว รับสารภาพมาเถอะ
หมายความว่าไงอะครับแม่
ก็เพราะเรื่องนี้แหละ แม่ถึงได้อยากให้ลูกถอยห่างจากผู้หญิงคนนี้ไง
ไม่จริงหุบปากไปเลยนี่แก
หยุดนะบิว ยิ่งคุณทำแบบเนี้ย ผมยิ่งรู้ว่าผมตัดสินใจไม่ผิด
บาสนี่คุณเชื่อแม่คุณมากกว่าฉันเหรอ
ใช่ เพราะแม่ผมคือคนที่เห็นค่าผม ในขณะที่คุณไม่เคยเห็นค่าผมเลย ลาก่อนนะบิว ไปครับแม่
บาส บาสคุณจะไปไหนอะกลับมาเดี๋ยวนี้นะฉันบอกว่าให้กลับมาไง กลับ